สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติศักดิ์ คำสะอาด GR1/4 number 4 ครับ คำขวัญวันเด็กปี 2565 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีครับ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม วันเด็กถือว่าเป็นวันพิเศษสำหรับเด็กๆทุกๆคนครับ ใน1ปีมีแค่1วันเท่านั้นครับ แต่ชินเห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่ากับเด็กๆทั่วไปครับ นั่นก็คือเด็กด้อยโอกาสนั่นเองครับ ชินก็เลยจะถือโอกาสนี้ แบ่งปันสิ่งของที่ชินไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่ายังมีคุณภาพที่ดีอยู่ครับ อาทิเช่น ของเล่น ตุ๊กตา และหนังสือนิทานครับ ให้เด็กๆนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป และมีกำลังใจในการดำรงชีวิตครับ Happy Children Day สุขสันต์วันเด็กครับ สวัสดีครับ